ไม่ไม่เจมว่าเจมส์สุ
เออ
แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นรูปหัวใจสีแดงที่เขาใช้ ใช่ไหม
ตี
น้องติวเตอร์ใช่ไหม
พี่เปลี่ยนแล้ว
อ้าวเหรอ
อ้าวตีไม่ให้ติดรถแล้ว
อ้าว
เดินตามรถ
ไม่มันเป็นชื่ออันเดิมที่พี่ยังไม่เปลี่ยนหรือเปล่าใช่ใช่เออ
อ่า
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นปอบเปี๊ยะเออ
ทำไมไม่เหมือนชื่อคนอื่นเขาล่ะ
ไส้อะไรอ่ะ
อืมทำไมอ่ะ
ปอเปียะทอด
ไม่ก็ชอบเรียกแบบนี้ไงชอบเรียกพี่ปอบเปี๊ยะ
อ๋
เออ
จริงเหรอ
อ
ฮะเมื่อก่อนเมื่อก่อน
เอามาก่อน
แล้วเราล่ะอันน้องป๋อล่ะเมมแต่ละคนว่าไงบ้าง
โหยเอาจริงคือผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อใครเลยอะจาก original
เป็นชื่อเซ็ต ตรงๆเขาเลยเหรอ
original เขาเลยแบบ ไม่ได้ไปเปลี่ยนแบบอันนี้ก็เป็น
เฮ้ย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 
อ่ะก็เป็นติตีปกติใช่
อ่า
อ่าพี่เตอร์ ผมไม่เคยไลน์ส่วนตัวพี่เตอร์เลย
อ้าว
อ้าว ยังไม่มีไลน์กันเลยเหรอแล้วคุณนัดมาซ้อมแข่งๆกัน
อ้าว
อยู่เดียวกัน
ยังไงเนี่ย
ไม่เราคุยกลุ่มไง
แล้วเราใช่เราไม่
อ๋อมีกลุ่มใหญ่อยู่แล้ว
ใช่
หรือว่าตีไม่บอกให้หรือเปล่า
ไม่เป็นไร อ่าฮะ
อ้าว
หรือน้องตีไม่อนุญาต
ตีอีกแล้วอ้าว ตีอีกแล้วเหรอ
ตีอีกแล้ว
เออ
พี่เจมส์ก็ชื่อเดิมอู๋ก็
ก็เจมส์
อูอู
พี่ชื่ออะไร
อืม
อู้
อ๋อแล้วตั้งตั้งว่าอะไร
อ๋อ
อ๋อ อันนี้คงไปเปลี่ยนนานละ เออ นี่ได้ไปเปลี่ยนมาเป็นอูนานละ
เออ เอาไปอูน้องอูอ่ะแล้วยิมอ่ะ
อ่า พี่ยิม
มั่วแล้ว
ไม่คือเรียกเฉยๆแต่ว่า
อ๋อ
พี่อิมน่าจะเป็น
ผมจำจำไม่ได้ว่าพี่จิมพี่จิมใช้ใช้ใช้ว่าอะไร
เสียใจแล้วว่าอย่างเงี้ย
พี่อิมเป็น Y จุดเฉยๆป่ะ
แหม
วายจุด
ใช่ป่ะ
เออ ใช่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 ผมก็เป็นอย่างนี้นะของเราอะ
อ่า
เราเคยคุยกันเหรอ
เป็นวายจุด
อ้าว
เออ ไม่ทักก็ได้เออ
อ๋อ
ไม่คุยก็ได้เออ เออ อ้าวเคาน์เตอร์ล่ะ
ของผมจริงๆผมก็ไม่ได้เปลี่ยนใครครับผม จะเปลี่ยนเฉพาะแค่คนที่ตั้งชื่อลายยากๆใช่เออ
อ๋อเอออันนี้มีเหตุผล เออแสดงว่าทุกคนก็ถ้าใครง่ายๆก็จะเป็นชื่อนั้นไปเลยเวลาเราพิมพ์หาชื่อจะได้ง่ายถูกไหม
แต่ เออที่จะมี เปลี่ยนแค่ของยิมชื่อสินเสมอ เพราะเปลี่ยนเปลี่ยนไว้นานแล้ว
ศีลเสมอ
อ๋อสินเสมอ
ใช่
อันนั้นเบอร์โทรเปล่า
ไอ้เบอร์ไลน์ด้วย
เอาเหรอ
เออสินเสมอ
สินเสมอ
สินเสมอ
สินเสมออ่ะ
อ่ะ แล้วน้องเจมส์ล่ะ เมมของของคนอื่นว่าไงบ้าง
ของเจมส์ก็จะตั้งว่า TT อ่ะ
เฮ้ย
ทีที
จริงเหรอ
T E E T E E อ่ะคือที่เขียนแบบนั้น
อ๋อ
ใช่แล้วก็อีกอันหนึงก็จะตั้งชื่อว่าป๋อเลยก็คือเจมจะตั้งชื่อทุกคนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมด
อืม
เพราะว่าแบบมันจะหาได้ง่ายเวลาแบบเราจะส่งใช่อะก็
มันหาง่ายเวลาพิมพ์หา
อืม
คือตอนแรกติวเตอร์ใช้เป็นอีโมจิก่อนแล้วมันหาของเตอร์ยากมากอย่างเงี้ยเจก็จะแก้เป็นแบบก็ติวเตอร์เลย
ครับ เออ
ใช่ส่วนของอู๋ก็ตั้งว่าอู๋เลย
อ่า แล้วยิมล่ะ
ยิมบล็อกไปแล้วอะดิ
เฮ้ย เหมือนผมเลย เออ เหมือนผมเลยตั้งว่าบล็อก
จริง เอาไม่ใช่แบบบล็อกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบหยอกหยอกของผมก็ตั้งชื่อว่ายิมเลยอะยิม
เออ ยิมเลย นี่เห็นไหมเออ ก็โอเคนะ อ้าว น้องอูล่ะ
อาอู
ของอูของทุกคนเป็น original หมดเลยครับ
ก็คือชื่อไหนชื่อนั้นเลย
เออ
ใช่
เซตนั้น
ใช่ครับ
เอ ออ่ะส่วนยิมล่ะอ่ะไปเติ้ลเฟิร์สวันเลยครับมาเติ้ลเฟิร์สวันเลย
มีมุกอื่นไหม
เอาเอามีมีเอาเรายังไงอ่ะ
คือจริงๆอ่ะ
เรา
คือไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าถ้าเป็นเบอร์เป็นเหนือของ Twitter มีแค่นั้นแต่ว่าอยากเปลี่ยนแล้ว
อืม
ตั้งแต่พอคุยวันนี้ก็เลยอยากเปลี่ยน
อืม
เออ
อยากเปลี่ยนเหรออาจ
ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งเป็นเป็นรูปอีโมจิ เพราะแต่ละคนจะมี character ที่ไม่เหมือนกัน
อ่า
เอ
แล้วถ้าเวลาเราหาเราไม่ต้องพิมพ์อีโมจิแต่ละคนเลยเหรอ
อ เออ
ยากนะ
จริงจริงไม่เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนแล้ว
กลับไปใช้อันเดิมดีกว่าใช่ไหมเอาแบบเดิมดีกว่าหาง่ายกว่านะ
ใช้เดิมดีกว่า
อ่าโอเค